สวัสดีค่ะ PaDoo Series ในวันนี้จะพามาสปอยซีรีส์เกาหลี เรื่อง Shooting Stars และซีรีส์เรื่องนี้จะบอกเล่าเรื่องราวของผู้คนที่ทำงานอยู่เบื้องหลังวงการบันเทิง ที่ทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้ศิลปินดาราของพวกเขานั้นเปล่งประกายเฉิดฉาย โดยมีโอฮันบยอน หัวหน้าทีม พี อาร์ ของบริษัทดูแลศิลปินของค่าย Star Force เธอต้องมาดูแลดาราหนุ่มตัวท็อปอย่างกงแทซอง ที่ภาพลักษณ์ของเขานั้นดูสุภาพและใจดี แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่อารมณ์ร้อนมากๆ ซึ่งพวกเขาทั้งคู่นั้นเคยมีอดีตบางอย่างร่วมกัน เรื่องราวแสนวุ่นวายต่างๆ จึงเริ่มต้นขึ้น โอฮันบยอน หัวหน้าทีมบริหารฝ่ายประชาสัมพันธ์ของบริษัท Star Force Entertainment งานที่เธอทำนั้นเป็นงานที่ต้องคอยตามจัดการเคลียร์ข่าวเสียหายๆของศิลปินดารา และคอยดูแลภาพลักษณ์ต่างๆของพวกเขาให้ดูดีอยู่เสมอ ขณะที่เธอกำลังให้สัมภาษณ์กับสื่ออยู่นั้น ก็มีคนโทรเข้ามาถามเธอถึงกงแทซอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาไปเป็นอาสาสมัครอยู่ที่แอฟริกากงแทซองที่กำลังขุดบ่อน้ำอยู่ที่แอฟริกา เมื่อการขุดบ่อน้ำสำเร็จ เรื่องราวของเขาก็ถูกตีข่าวชื่นชมออกไป เด็กๆในชุมชนเนี่ยต่างก็ดีใจที่ทางทีมอาสาของแทซองนำเสบียงมาช่วยเหลือพวกเขา และเขาก็ได้ทักเด็กคนหนึ่งชื่อว่าลูก้าที่เดินมาเท้าเปล่าว่า เธอให้รองเท้าน้องชายไปอีกแล้วใช่ไหม ภาพก็ตัดมาที่ฮันบยอนที่กำลังขับรถอยู่ เธอเปิดวิทยุฟังก็ได้ยินแต่คนบอกรักและชื่นชอบในตัวกงแทซอง จนเธอเนี่ยอารมณ์ไม่ดีและไม่อยากฟังต่อไปแล้ว เธอเติมหน้าเช็คความสวยก่อนที่จะเดินเข้ามายังร้านอาหารแห่งหนึ่งเพื่อมานัดบอดเมื่อได้เจอกับเขา เขาก็ชวนเธอคุยแต่เรื่องงานของเธอ แถมยังบอกอีกว่าน้องสาวของเขาเนี่ยก็เป็นแฟนคลับของกงแทซองอีกด้วย เขาถามเธอว่าเธอสนิทกับกงแทซองไหม เธอรีบตอบทันทีว่าไม่ แล้วก็มีสายโทรเข้ามาจากนักข่าวนำอึนชอน แต่เธอไม่อยากรับสาย เพราะเธออยากจะเดทกับเขาต่อ แต่แล้วก็มีสายโทรเข้ามาอีก เธอจึงต้องขอตัวไปรับสายโทรศัพท์ก่อน นักข่าวนำโทรหาเธอเรื่องรูปหลุดออกเดทของดาราที่บริษัทเธอดูแลอยู่ เธอจึงบอกให้เขาออกข่าวปฏิเสธไปก่อน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเธอกำลังเดทอยู่ บรรยากาศกำลังไปได้ดี นักข่าวนำจึงไม่อยากรบกวนเธอ พอเธอกลับมานั่งที่โต๊ะต่อได้ไม่นาน ทางทีม พี อาร์ ของเธอก็ส่งข้อความมาบอกเรื่องข่าวเดทของจางซอกอู เธอถึงกับสะทบออกมาว่าให้ตายสิไอ้นักข่าวเวร คู่เดทของเธอเนี่ยก็ตกใจคิดว่าเธอว่าเขา เธอเลยขอยืมมือถือของเขาสักแป๊บ เพราะมีเรื่องด่วนจริงๆ เธอรีบ search ข่าวเดทของจางซอกอูกับโจมีโซดู และรีบโทรเช็คกับผู้จัดการอย่างพักโฮยองว่าเรื่องราวเป็นยังไง โฮยองบอกว่าพวกเขาเป็นแค่พี่น้องและภาพก็เป็นงานวันเลี้ยงปิดกล้องที่มีทีมงานอยู่แถวนั้นด้วย ฮันบยอนที่ไม่มีกระจิตกระใจจะเดทต่อแล้ว เธอจึงขอตัวกลับก่อนและรีบโทรแก้ข่าวกับทุกๆสื่อทั้งคืน เธอกลับบ้านมาด้วยความเหนื่อยล้าแค่เธอหยิบน้ำมาดื่มก็ต้องอารมณ์เสียที่วันๆเนี่ยเจอแต่หน้าของกงแทซองอยู่เรื่อยเธอเซ็งตัวเองที่ไม่มีเวลามีแฟนเพราะมัวแต่คอยจัดการเรื่องความรักของคนอื่นวันต่อมาฮันบยอนมาเจอกับเพื่อนสนิทอย่างโจกีบอมนักข่าวของวอมสตาร์เดลี่ฮันบยอนบ่นเรื่องเดทที่ล่มไม่เป็นท่าของตัวเองเธอคิดว่าตอนจะแต่งงานหรือคลอดลูกเธอก็ยังต้องคอยตามแก้ข่าวให้อยู่ดีจนเธอท้อไม่อยากจะนัดบอร์ดอีกต่อไปแล้วเวลาไปเดททีไรก็เจอแต่คนถามแต่เรื่องดารากีบอมเห็นด้วยอย่างแรงเพราะเธอเองก็เจอมาแบบนี้เหมือนกันแต่ที่ไม่เหมือนกับฮันบอนก็คือกีบอมดันมีนัดเดทครั้งต่อไปนี่สิ พวกเธอเดินไปทำงานด้วยกันแต่หันไปทางไหนก็เจอแต่ป้ายโฆษณาของกงแทซองเต็มไปหมดทำให้ฮันบยอนนึกถึงวันที่เขากำลังจะเดินทางไปแอฟริกาตอนนั้นที่เธอไปส่งเขาที่สนามบินได้ล้มลงไปเพราะอยู่ท่ามกลางฝูงชนเขาเดินมาช่วยเธอและได้พูดบางอย่างกับเธอก่อนไปกีบอมเห็นเธอเหม่อลอยก็แซวว่าพอได้ยินข่าวว่ากงแทซองจะกลับเกาหลีมาก็มีความสุขมากเลยหรอและกีบอมก็แยกตัวไปขณะที่ฮันบยอนเดินไปทำงานก็บังเอิญเจอเข้ากับทนายโดซูฮยอกที่ขับรถผ่านมาพอดีเขาชวนเธอให้ขึ้นรถไปด้วยกันเธอเกรงใจเขาเลยขอเดินต่อไปเองเพราะใกล้จะถึงบริษัทแล้วชเวจีฮุนกรรมการบริหารของ Star Force ได้เรียกแต่ละฝ่ายมาประชุมกันเรื่องข่าวเดทที่หลุดออกไปของซอกอูและตำหนิโฮยองในฐานะผู้จัดการที่ดูแลซอกอูอยู่คังยุนซองหัวหน้าผู้จัดการที่ดูแลทั้งกงแทซองและดาราชื่อดังอีกมากมายก็ได้อัปเดตข่าวต่างๆของดาราที่เขาดูแลให้กรรมการจีฮุนทราบส่วนฮันบยอนก็ให้ทนายโดคอยดูแลทางด้านกฎหมายเวลาที่ดาราถูกคนวิจารณ์ด้วยถ้อยคำที่รุนแรงทนายโดจึงได้ขอออกความเห็นเกี่ยวกับเรื่องการขอคำปรึกษาแบบส่วนตัวของใครบางคนว่าเขาไม่อยากรับปรึกษาปัญหาส่วนตัวเพราะเขาเป็นทนายของบริษัทไม่ใช่ทนายส่วนตัวของใครหลังเลิกงานไปแล้วก็ห้ามใครโทรหาเขาอีกไม่รู้ว่าพูดกระทบใครบ้างนะคะเนี่ยแต่กรรมการจีฮุนรีบเปลี่ยนเรื่องและสั่งให้คนที่ยังไม่ไปตรวจร่างกายที่เหลืออีกสามคนไปตรวจให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้ไม่งั้นเขาจะหักเงินเดือนหลังเลิกประชุมพวกเขาทั้งสามเข้าลิฟต์มาด้วยกันโฮยองถามทั้งสองคนว่ารู้สึกไหมว่าทนายโดเนี่ยทำให้รู้สึกเบื่ออาหารฮันบยอนเนี่ยเลยจับได้ว่าเป็นโฮยองนี่เองที่ไปปรึกษาทนายโดแต่ฮันบยอนกลับคิดว่าเขาเป็นคนที่ทำงานเก่งมากต่างหากแถมรู้สึกอิจฉาที่เขาบอกว่าจะไม่รับสายหลังเลิกงานโฮยองบอกว่าเขารวยมากมาเป็นทนายแค่งานอดิเรกพวกเขาก็อ๋อทันทีและทั้งสามคนก็ได้นัดไปตรวจร่างกายพร้อมกันในวันศุกร์ยุนซองและฮันบยอนคุยกันเรื่องเด็กใหม่ที่รับเข้ามาทำงานในทีมของพวกเขาแต่เด็กใหม่ของทีมยุนซองดูทำอะไรเงอะงะจนน่าตกใจส่วนเด็กใหม่ทีม พี อาร์ ของฮันบยอนมีชื่อว่าฮันโบอินเธอพาโบอินเดินดูรอบๆออฟฟิศและถามโบอินว่าเธอชอบศิลปินคนไหนพอโบอินตอบว่ากงแทซองฮันบยอนเนี่ยก็เดาไว้ไม่มีผิดตามเคย ฝั่งของแทซองก็คุยกับพี่อาสาสมัครที่อยู่ด้วยกันมาร่วมหนึ่งปีที่แอฟริกาว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะสามารถอยู่ที่นี่ได้นานขนาดนี้ แทซองได้ขอให้พี่อาสาช่วยแปลสิ่งที่เขาอยากจะพูดกับทุกคนจะได้สื่อสารออกไปอย่างถูกต้อง จนพี่อาสาชมว่าเขาเป็นเทวดาบนดินชัดๆทำไมถึงได้ใจดีขนาดนี้ส่วนฮันบยอนที่นั่งอ่านข่าวของแทซองว่าเขาจะกลับเกาหลีในเดือนหน้าก็กดแซดอย่างแรงจนอยากจะลาออกยุนซองได้มาหาแบ็กดาเฮดาราสาวที่อยู่ในการดูแลของเขาที่บ้านแม่ของเธอเนี่ยเอ่ยปากชมเขาว่าหล่อขึ้นอีกแล้วต่างกับลูกสาวของเธอมากที่สภาพตอนนี้ดูไม่ได้เลยรีบหางานให้เธอทำทีและดาราสาวอย่างเธอก็เป็นแฟนตัวยงของกงแทซองอีกด้วยยุนซองมาบอกกับเธอว่าพรุ่งนี้เขาไปกองถ่ายกับเธอไม่ได้เพราะเขาต้องไปตรวจร่างกายแต่เธอก็บอกกับเขาว่าไม่ต้องห่วงเธอไม่ใช่เด็กแล้วและนี่ก็ไม่ใช่งานโฆษณาแรกสักหน่อยและเขายังได้นำบทละครมาให้เธอเลือกดูเธอก็เลือกอย่างไม่ลังเลถ้าเป็นเรื่องที่มีแทซองแสดงเธอก็เลือกเรื่องนั้นด้วยเรียกได้ว่าชีวิตติ่งของเธอ complete สุดๆเธอชื่นชมสิ่งที่แทซองเนี่ยทำที่แอฟริกาเล่นเอายุนซองสงสัยว่าเธอรู้ทั้งหมดนั้นได้ยังไงเธอบอกเขาว่าไม่ว่าจะอยู่เขตธุรกันดารแค่ไหนก็มีแฟนคลับของแทซองอยู่ทุกที่และเธอยังรู้มาอีกว่าหนึ่งในอาสาสมัครคนหนึ่งไม่ชอบรุ่นพี่แทซองเพราะแฟนเก่าของเขาถูกคนหน้าตาเหมือนรุ่นพี่แย่งไประหว่างที่คุยกันอยู่นั้นก็มีสายโทรหายุนซองทำให้เขาต้องรีบกลับมาที่บริษัททันทีอาจารย์ทรงซึ่งเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ไม่พอใจอย่างแรงที่บทละครของเธอถูกพิมพ์มาจากกระดาษ reuse อย่างกับไม่ให้ความสำคัญกับเธอเลยยุนซองเลยต้องด่าเด็กใหม่อย่างจองยอนโทษฐานที่ทำให้เธอไม่พอใจและจะไล่เขาออกต่อหน้าเธอจนอาจารย์ทรงรู้สึกสงสารเขาจึงบอกให้เขาพิมพ์บทใหม่มาให้เธอและคราวนี้ก็ใช้กระดาษที่มันสะอาดหน่อยก็แล้วกันหลังจากนั้นยุนซองเรียกจองยอนมาสอนว่าความมีเกียรติในตัวเองของเหล่านักแสดงก็เท่ากับชีวิตพวกเราต้องรักษาสิ่งนี้เอาไว้ต่อไปถ้ามีเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรก็ตามต้องรายงานเขาอย่าตัดสินใจเอาเองอีกฮันบยอนที่รู้เรื่องทั้งหมดแล้วก็ถามยุนซองว่าคิดจะไล่จองยอนออกไหมเขาบอกยังต้องสังเกตอีกสักหน่อยเธอคิดว่าอาจเป็นเพราะจองยอนเขาอยากจะทำให้ดีเลยทำให้มองเห็นแต่เรื่องที่อยู่ตรงหน้าและชี้ให้ยุนซองเห็นป้ายรักษาสิ่งแวดล้อมที่ติดอยู่ที่เครื่องปริ้นจองยอนคงจะอยาก reuse กระดาษจริงๆยุนซองเลยชวนเธอไปดื่มต่อแต่เธอก็เตือนเขาว่าพรุ่งนี้พวกเราต้องไปตรวจร่างกายไม่งั้นจะโดนหักเงินเดือนเธอจึงได้กลับบ้านมานั่งอ่านวิธีเตรียมตัวไปตรวจร่างกายเธอกินยาไปจะอ้วกไปด้วยความเหม็นของกลิ่นยาทำให้คืนนั้นเธอท้องเสียถ่ายไม่หยุดทั้งคืนเล่นเอาเธอหมดแรงไปเลยตื่นเช้ามาก็ยังต้องมากินยาต่อตามสูตรในตอนนั้นเธอก็เผลอไปเตะรีโมททำให้ทีวีเปิดขึ้นมา และข่าวก็ดันนำเสนอเรื่องราวของกงแทซอง top star ของเกาหลีที่อาศัยบทพูดว่าพี่สาวเพียงประโยคเดียวก็ทำให้เขาโด่งดังเป็นพลุแตกเธอที่ไม่อยากจะฟังข่าวของเขาต่อก็รีบเขี่ยรีโมทออกมาจากใต้โซฟาแต่ดันเขี่ยเอารูปถ่ายในอดีตของเธอและเขาออกมาด้วยมันทำให้เธอยิ่งหงุดหงิดกว่าเดิมด้านแทซองที่อยู่แอฟริกาก็ได้นำบางอย่างมาให้กับลูก้าซึ่งก็คือรองเท้าผ้าใบนั่นเองครั้งนี้เขาย้ำกับลูก้าเป็นภาษาท้องถิ่นว่าคู่นี้ให้นายใส่ได้แค่คนเดียวต่อไปนายต้องดื่มน้ำสะอาดและก็เข้าเรียนให้ตรงเวลานะเขากับลูก้าได้ให้สัญญาต่อกันและพี่อาสาสมัครก็มาชวนให้เขาไปเตะบอลด้วยกันต่อแก๊งสตาร์ฟอร์สทั้งสามที่นัดกันมาตรวจร่างกายก็มาเจอเข้ากับฮันแทซูที่เคยทำงานด้วยกันมาก่อนแต่ตอนนี้เขาออกไปอยู่ที่บริษัท ดี เอส Actor แล้วเขาเข้ามาทักทายทุกคนและทำหน้าที่ประหนึ่งผู้นำในการพาน้องๆตรวจร่างกายเขาบอกให้ทุกคนปิดมือถือเพราะสุขภาพนั้นสำคัญกว่างานแต่พูดยังไม่ทันขาดคำก็ดันทำเองซะแล้วเขารับสายอย่างไวแถมขอตัวไปทำงานอย่างหน้าไม่อายทิ้งสามหน่อไว้กลางทางที่แท้ทรูและจากนั้นไม่นานยุนซองก็มีงานด่วนต้องรีบไปทำเขาฝากความหวังไว้ที่ฮันบยอนกับโฮยองขอให้ตรวจร่างกายให้สำเร็จจนในที่สุดสองสาวก็ตรวจกันจนมาถึงด่านสุดท้ายแล้วแต่มารก็ตามขัดไม่เลิกเพราะงานนี้มีสายโทรเข้าหาทั้งคู่เลยจางซอกอูถูกถ่ายภาพได้ว่ากำลังคบกับโจมีโซฮันบยอนเนี่ยโวยวายใส่โฮยองที่บอกว่าตอนนั้นพวกเขาไม่ได้คบกันเป็นแค่พี่น้องแต่ไหนมามีภาพจูบกันแบบนี้จึงทำให้เธอต้องยอมรับและพิมพ์แถลงการกับสื่อว่าพวกเขาสองคนกำลังศึกษาดูใจกันอยู่โฮยองเลยขอตัวไปหาซอกอูก่อนทิ้งให้ฮันบยอนตรวจร่างกายต่อคนเดียวอย่างเดียวได้ และยุนซองที่รีบออกมาจากโรงพยาบาลเนื่องจากจองยอนโทรมาบอกว่าลูกชายของผู้ผลิตโฆษณาชวนดาเฮกินข้าวไม่หยุดยุนซองเป็นห่วงมากเลยรีบตามมาแต่พอเขามาถึงที่ถ่ายทำก็เจอตัวลูกชายของผู้ผลิตแต่เขาคนนั้นยังเป็นแค่เด็กน้อยอยู่เลยงานนี้ทำเอายุนซองไม่รู้จะด่าเจ้าเด็กใหม่คนนี้ยังไงดีแล้ว ทางทีม พี อาร์ ที่นั่งเคลียร์ข่าวเดทของซอกอูอย่างเหน็ดเหนื่อยก็ชวนกันไปรับลมข้างนอกกันสักหน่อยแต่ก่อนจะไปโบอินดันเปิดเจอข่าวของซุปตากงแทซองได้ใช้ความรุนแรงกับอาสาสมัครที่แอฟริกาฮันบยอนที่ยังอยู่ในอาการเมายาสลบหลังตรวจร่างกายตื่นขึ้นมาก็รีบเปิดมือถือดูทั้งคนโทรหาทั้ง message ส่งหาเธอรัวๆจนเธอน่ะตกใจรีบโทรเช็คทันทีและรีบเก็บของออกจากโรงพยาบาลเธอรีบออกมาแบบไม่สนใจอะไรทั้งนั้นชุดคนไข้ก็ไม่ได้ถอดเมื่อเธอกลับมาถึงที่บริษัทก็สั่งให้ลูกทีมทุกคนไปจัดการข่าวให้เรียบร้อยโบอินที่ดูเป็นกังวลจู่ๆก็ถามขึ้นมาว่าถ้าแทซองทำอย่างนั้นจริงจะทำยังไงแต่ฮันบยอนตอบอย่างเชื่อมั่นว่าไม่หรอกเขาไม่ทำแบบนั้นและยุนซองก็โทรมายืนยันให้เธอรู้ว่าแทซองแค่เล่นบอลแล้วหัวไปกระแทกกับอาสาสมัครคนนึงแค่นั้นแต่คนที่โดนไปเขียนใส่สีตีไข่เกินจริงในโซเชียลเพราะกงแทซองดันหน้าตาเหมือนคนที่แย่งแฟนสาวเขาไป เมื่อเป็นอย่างนั้นทีม พี อาร์ ทุกคนก็ทำการรับสายแก้ข่าวกับสื่อทุกสำนักกันจนดึกดื่น พอเลิกงานฮันบยอนที่เหนื่อยล้าก็ต้องเหนื่อยล้าต่อไปอีก เพราะรถเธอดันสตาร์ทไม่ติดซะงั้น เธอเลยต้องกลับบ้านด้วยรถเมล์แต่ขนาดนั่งรถเมล์กลับบ้านแล้ว เธอก็ยังต้องมาได้ยินคนในรถเมล์พูดคุยกันแต่ข่าวของซอกอูและแทซอง จนเธอน่ะปวดหัว เมื่อกลับถึงบ้าน เธอก็หาอะไรดื่มให้มันชื่นใจ แล้วเธอก็เหลือบไปเห็นรูปถ่ายของเธอกับแทซอง ที่เธอได้ขยำทิ้งลงถังขยะไป เธอได้ตั้งนับวันที่เขาจะกลับเกาหลีไว้ในโทรศัพท์ และนึกถึงสิ่งที่เขาพูดกับเธอก่อนจะไปว่า รอฉันกลับมา เธอตายแน่ ยังไงดีคะเนี่ย แล้วเวลามันก็ช่างผ่านไปเร็วจริงๆ เพราะอีกแค่ไม่กี่วันเขาก็จะกลับมาแล้ววันต่อมาทีม พี อาร์ ได้คุยกันเรื่องที่ฮันบยอนดูเชื่อใจแทซองมากๆ เลยได้รู้ว่าพวกเขาเคยเรียนมหาลัยเดียวกัน คงสนิทกันแน่ๆ ส่วนฮันบยอนที่เดินคุยมากับยุนซองก็รู้ดีว่าแทซองนั้นเขาตั้งใจไปชนอาสาสมัครคนนั้นแน่ๆ คงจะโมโหสุดขีด เดาไม่ผิดค่ะ เพราะอาสาสมัครคนนั้นเนี่ยกวนประสาทแทซองน่าดูสมควรโดนยุนซองที่รู้ความจริงทั้งหมดก็ไม่ปฏิเสธเธอสักคำ และเขาก็มีเรื่องน่าแปลกใจบางอย่างมาบอกให้เธอได้รู้ เป็นเรื่องของจองยอนที่มีทักษะอันทรงพลังสุดๆ ในตอนที่เขาไปหารถที่ถูกทิ้งกับจองยอนนั้น เขาหลับสนิทเลยทั้งๆที่ปกติเขานอนหลับบนรถไม่ได้ ซึ่งทักษะขับรถอันเป็นเลิศของจองยอนนั้นก็ได้มาจากอาชีพขับรถพยาบาลในอดีตของเขานั่นเองและหลายวันก่อนที่จะมีปัญหากับอาจารย์ทรง เราก็ได้รู้ความจริงอีกว่าจริงๆ แล้วโบอินเป็นคนบอกให้จองยอนใช้กระดาษรียูสปริ้นบทละครให้อาจารย์ทรงต่างหาก และฮันบยอนที่เดินมาชงกาแฟก็เห็นว่าโบอินดูมีเรื่องไม่สบายใจ ถ้ามีเรื่องอะไรก็บอกกับเธอได้ตลอดนะ แต่ไม่ทันไรฮันบยอนก็ต้องตกใจอีก เพราะว่ากงแทซองเขาได้กลับมาแล้ว แถมเขายังเข้ามากระซิบบอกบางอย่างกับเธออีกด้วย และภาพก็ตัดไปฮันบยอนรับปรึกษาและช่วยแก้ปัญหาให้เหล่าพนักงานและศิลปินดารามากมาย ชื่อเสียงวาทศิลป์ของเธอนั้นเป็นที่เลื่องลือ แม้แต่คนจากบริษัทอื่นยังมาขอคำปรึกษา คิวยาวเหยียดจนฮันบยอนเนี่ยต้องขอปิดบริการในวันนี้ก่อน พอเธอเดินมาเจอกับรูปของแทซองและพูดเหมือนที่เขาพูดกับเธอในวันที่กลับมาว่า ดูเหมือนเธออารมณ์ดีจังเลยนะ จนทำให้ฉันรู้สึกไม่ดีเลย แค่นึกถึงก็ทำให้เธออารมณ์เสียจริงๆเธอบ่นกับยุนซองเรื่องที่แทซองกลับเกาหลีมาก่อนกำหนด สื่อจากสำนักข่าวต่างๆก็มารวมตัวกันที่ห้องแถลงข่าวต้อนรับการกลับมาของซุปตากงแทซอง ขณะที่โดนถ่ายรูปอยู่นั้น แทซองดูอาการไม่ค่อยจะดีเมื่อเจอกับแสงแฟลชรุมรัวชัตเตอร์ใส่ แต่เมื่อเขามองไปที่ฮันบยอน เขายิ้มได้และแถลงข่าวต่อไปอย่างราบรื่น เขาเล่าเรื่องราวอันน่าประทับใจที่เกิดขึ้นที่แอฟริกา และหลังจากนี้เขาพูดว่า เขาจะเจอหน้าทุกคนด้วยรอยยิ้มที่สดใสจนฮันบยอนกรอกตาอย่างไม่อยากจะเชื่อที่เขาพูดยุนซองพาแทซองมาที่รถและแนะนำให้เขาได้รู้จักกับมินกยูที่จะมาเป็นผู้จัดการคนใหม่ของเขาแต่แทซองก็ไม่ได้ยิ้มแย้มทักทายมินกยูแต่อย่างใดผิดกับที่พูดไว้มาก พอเขากลับมาฮันบยอนก็ฝันถึงเขาทันทีว่าเขากำลังจะรูดซิปกางเกงของเขาออกให้เธอดูจนเธอต้องตื่นกลางดึกอย่างน่าโมโหตัดภาพมาที่แทซองเขากลับตื่นเช้ามาอย่างมีความสุขที่ได้กลับมาอยู่บ้านส่วนเธอขับรถไปทำงานด้วยความง่วงแต่ก็ดันต้องมาเห็นรูปเขาติดอยู่ทุกป้ายรถเมล์พอมาถึงบริษัทก็มาเจอกับแทซองที่นั่งรอเธออยู่อีกเขาตามติดเธอแจตลอดการทำงานตามเป็นเงาเลยก็ว่าได้ลูกทีมของเธอก็งงไม่แพ้กันแม้แต่เธอมาชงกาแฟดื่มเขาก็เข้ามายึดแก้วกาแฟของเธอไปดื่มแทนและห้ามเธอดื่มเกินวันละสองแก้วพอเธอไปเข้าห้องน้ำออกมาเจอเขาก็ระแวงว่าเขาจะตามมาอีกเลยขู่เขาไปว่าหาเรื่องคนท้องผูกระวังจะจบไม่สวยนะแต่ครั้งนี้เขาไม่ได้ตามเธอแค่บังเอิญเท่านั้นค่ะกลัวเขาแกล้งจนไม่เป็นอันทำอะไรแล้วที่วอมสตาร์เดลี่กีบอมโดนหัวหน้าบรรณาธิการบ่นว่าถอนหายใจแบบนี้สกู๊ปข่าวพิเศษจะมาหาเธอหรือไงพอเขาเดินออกไปก็มีศิลปินชื่อว่าแฮปปี้เข้ามาแจกความสดใสทั่วทั้งบริษัทกีบอมพาเธอมาสัมภาษณ์ระหว่างนั้นเธอก็ยังคงคอนเซปต์โลกสวยตลอดการสัมภาษณ์และยังบอกกับกีบอมอีกว่าเห็นคุณดูเหนื่อยคุณชื่อว่ากีบอมแท้ๆแต่เห็นแล้วดูเศร้ามากเธออยากส่งพลัง happy happy beam ให้เพื่อช่วยเขียนข่าวของเธอให้ดีและยังชวนกีบอมมาถ่ายเซลฟี่ร่วมกับเธอด้วย ฮันบยอนที่มาดื่มกาแฟก็มาเจอกับมินกยูพอดีเขาเตือนเธอว่าวันนี้เธอดื่มไปสองแก้วแล้วตามคำสั่งของแทซองแต่เธอก็ขอเขาแอบดื่มจนได้และทักเขาไปว่าชอบยิ้มจังเลยไม่เหนื่อยหรอเขาตอบว่าไม่เหนื่อยหรอกรู้สึกดีมากเธอเห็นเขาชอบยิ้มก็จริงแต่มันดูไม่จริงใจเอาซะเลยเขาเปลี่ยนเรื่องและชมเธอว่าเธอน่ะน่าทึ่งมากเขาเห็นว่าเธอกับแทซองดูสนิทกันดีแต่เธอก็รีบปฏิเสธแบบไม่คิดสักนิดและกีบอมก็ได้โทรมาบอกเธอเรื่องข่าวของจองจินฮยอกว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นเธอรีบวิ่งหน้าตั้งมาเช็คข่าวดูและเห็นว่าน้องเล็กอย่างโบอินเขียนข่าวตกคำไปทำให้ไปพ้องเสียงกับคำว่าโง่เธอเลยต้องรีบแก้ข่าวอย่างด่วนที่สุดก่อนที่ข่าวจะเผยแพร่ออกไปมากกว่านี้ขณะที่เธอกำลังจะต่อว่าโบอินแทซองที่นั่งเฝ้าดูเธออยู่ตลอดก็รีบพูดแทรกขึ้นมาว่าแหมเธอโตขึ้นมากเลยนะหัวหน้าของพวกคุณน่ะเคยทำให้ผมกลายเป็นขันทีแห่งแต่พูดยังไม่ทันจบก็โดนฮันบยอนรีบปิดปากและลากตัวเขาออกมาคุยกันข้างนอกเธอถามเขาว่าจะแค้นอะไรนักหนาเธอขอโทษไปเป็นพันครั้งแล้วมันผ่านมาหกปีแล้วนะถึงเขาจะนอนไม่หลับเพราะเรื่องนั้นก็ตามแต่เธอก็ทำได้แค่ขอโทษตามเดิมซึ่งเขาก็ยังไม่หายแค้น สามสาวทีม พี อาร์ มานั่งดื่มเบียร์ด้วยกัน ตัวแทนคิมและอึนซูก็ปลอบใจน้องเล็กอย่างโบอินว่า เรื่องที่เขียนข่าวผิดพลาดไป พวกเธอก็เคยพลาดเหมือนกัน ไม่ต้องคิดมาก ทั้งสามคนเริ่มสงสัยความสัมพันธ์ระหว่างฮันบยอนและแทซองว่า ทั้งสองคนนั้นแอบคบกันหรือเปล่า เพราะตอนที่แทซองพูดว่าขันทีแห่งอะไรสักอย่าง หัวหน้าฮันก็ปิดปากเขาซะก่อน และสิ่งที่พวกเธอสงสัยก็ได้ฮันแทซูเข้ามาเฉลยให้ฟังว่าเมื่อหกปีก่อน ฮันบยอนเคยเขียนข่าวของกงแทซองผิดพลาดด้วยการพิมพ์คำตกไปว่า แทซองนกเขาไม่ขัน แทซองโกรธมาก จากนั้นเขาตรงดิ่งมาหาตัวคนที่ทำให้เขาขายหน้าต่อประชาชนทั้งประเทศ และได้รู้ว่าคนคนนั้นก็คือโอฮันบยอน เธอรีบวิ่งหนีเขาเข้าห้องน้ำมา และเขาก็วิ่งตามมาติดๆ เขาเดือดมากถึงขั้นปีนประตูห้องน้ำเรียกให้เธอออกมาเผชิญหน้ากันพอเธอยอมออกมาแล้ว แค่คำขอโทษก็คงไม่พอ เขาเลยจะถอดกางเกงพิสูจน์ให้เธอดูว่าเขาเป็นแบบที่เธอเขียนข่าวหรือเปล่า ในจังหวะที่เขากำลังจะรูดซิปกางเกงลง แทซู ยุนซอง และพนักงานคนอื่นๆ ต่างก็รีบเข้ามาห้ามเขาเพื่อไม่ให้เกิดเหตุบานปลาย และแทซองก็เป็นโรคเครียดหลังจากนั้น เขามักจะรู้สึกว่าคนอื่นๆอยากจะเห็นสิ่งนั้นของเขา และนี่ก็ทำให้แทซองเปิดศึกกับฮันบยอนอย่างเป็นทางการฮันบยอนเองก็มานั่งดื่มกับเพื่อนสาวทั้งสองคนของเธอ เธอเล่าให้เพื่อนฟังว่าไม่คิดว่าแทซองจะยังคงแค้นเรื่องเมื่อหกปีก่อน พอเขากลับมาจากแอฟริกา ตอนนี้เธอน่ะฝันร้ายถึงเขาว่าจะรูดซิปกางเกงให้เธอดู แต่ในฝันเขาก็ไม่ได้รูดจนสุด จนเพื่อนๆขำเธอ แล้วเจ้าของบาร์ก็เดินเข้ามาบอกกับพวกเธอว่าก็ฮันบยอนนี่แหละที่เป็นคนส่งแทซองไปแอฟริกา กีบอมกับโฮยองอึ้งไปเลยที่เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่ข่าวลือ แต่ฮันบยอนก็ปฏิเสธ กีบอมก็เลยถามถึงผลงานต่อไปของแทซองว่ามีกำหนดมาหรือยัง ฮันบยอนจึงบอกไปว่าเขาอาจจะรับเล่นละครของนักเขียนชิน ที่แม้แต่โฮยองยังอิจฉา เพราะซอกอูดาราของเธอก็อยากเล่นละครเรื่องนี้มาก ฮันบยอนคิดว่าไม่มีเหตุผลที่แทซองจะไม่รับเล่น และเธอเองก็อยากให้เขาไปกองถ่ายเร็วๆสักที ต่อมากรรมการจีฮุนได้เรียกประชุมถึงงานต่อไปของแทซอง ซึ่งทางฮันบยอนที่เป็นหัวหน้าทีม พี อาร์ ก็เห็นว่าละครเรื่องโลกของดวงดาวเหมาะสมที่สุด แต่แทซองไม่รับเล่น โดยบอกว่าสีหน้าของเธอมันดูไม่มีความจริงใจซะเลย เธอบอกกับเขาว่าบทละครนี้มีแต่คนจะเป็นจะตายอยากรับเล่น เขาเลยบอกว่าให้คนเหล่านั้นรับไปก็แล้วกันซึ่งคนจะเป็นจะตายเหล่านั้นก็คือ แทซูกับโฮยองที่อยากให้ดาราที่พวกเขาดูแลอยู่ได้รับเลือก ทำให้ทั้งคู่ต้องแข่งขันกันอย่างดุเดือดเพื่อชิงบทละครนี้มาให้ได้ ด้านกีบอมเองก็ได้เขียนสกู๊ปข่าวพิเศษเกี่ยวกับการแคสติ้งบทละคร ซึ่งเป็นสงครามของเหล่าดารา ว่าใครที่จะคว้าบทนำที่โดดเด่นในโลกของดวงดาวนี้ไปได้กันแน่ โฮยองที่พร้อมทำทุกวิถีทางเพื่อให้ซอกอูได้เล่นบทนำก็สืบรู้มาว่านักเขียนชินหาซื้อบัตรคอนเสิร์ตของวง บี ที เอส ไม่ได้เธอจึงรีบติดต่อหาบัตรมาให้ส่วนแทซูเองก็ทุ่มสุดตัวเพื่อให้ชิมจินอูได้บทนำเช่นกันพวกเขาถึงขั้นนั่งรถไฟไปปูซานเพื่อให้นักเขียนชินได้เจอและได้ทำความรู้จักกับจินอูกลับมาที่ฮันบยอนที่ยังคงเอือมไม่เลิกกับการขับผ่านป้ายรถเมล์ที่มีรูปของแทซองติดอยู่จนกลายเป็นที่ให้เหล่าแฟนคลับมาถ่ายรูปด้วยจนเธออยากให้ทำลายมันออกไปซะแต่ว่าความฮอตประหลอดแตกของแทซองก็ไม่สามารถปฏิเสธได้จริงๆแค่ถ่ายแบบ damage กับซิกแพคของเขาก็รุนแรงต่อใจเหลือเกินยอมแล้วค่ะ เมื่อเขาพักเบรกก่อนจะไปสัมภาษณ์ต่อเขาก็ถามหาฮันบยอนกับมินกยูโวยวายใหญ่โตว่าทำไมเธอถึงไม่ยอมมาด้วยตัดภาพมาที่ฮันบยอนที่มีความสุขอย่างมากที่เขาไม่อยู่ที่บริษัทเธออยากให้เขาไปถ่ายแบบทุกวันเลยด้วยซ้ำและบ่นกับยุนซองว่าเธอน่าจะโดนไล่ออกไปตั้งแต่เกิดเรื่องครั้งนั้นไม่น่าอยู่มาได้ถึงวันนี้ยุนซองจึงได้บอกความจริงกับเธอว่าเมื่อหกปีก่อนแทซองเป็นคนห้ามไม่ให้บอกเธอว่าเขาเป็นคนขอกรรมการจีฮุนว่าไม่ให้ไล่เธอออกแต่ยุนซองก็ไม่ได้บอกทั้งหมดว่าแทซองคิดจะคอยตามล้างแค้นเธอเองต่างหากเลยบอกเธอไปว่าเป็นเพราะความรักของเพื่อนร่วมงานซึ่งฮันบยอนก็ไม่คิดจะเชื่อยุนซองอยู่แล้วเธอก็ถามว่าทำไมวันนี้เขาถึงไม่ไปกองถ่ายกับแทซองเขาไม่ไปเพราะอยากให้แทซองกับมินกยูสนิทกันสองคนนั้นดูจะยังไม่สนิทกันเลยเพราะมินกยูเนี่ยยิ้มตลอดเวลาทำให้แทซองไม่ชอบส่วนตัวเธอเองก็คิดว่าจองยอนทำงานดีขึ้นมากแล้วเมื่อไหร่จะพาเขาไปออกกองถ่ายล่ะยุนซองเลยขอดูเขาไปก่อนระหว่างที่แทซองให้สัมภาษณ์สิ่งที่เขาได้ให้สัมภาษณ์ไปนั้นมันช่างเป็นเรื่องที่ต่างจากความเป็นจริงซะจนตัวแทนคิมกลั้นขำและเมื่อเขาถูกถามถึงการ comeback กลับมาเล่นละครเขาก็ตอบว่าเวลาที่ได้คุยหัวเราะกับเหล่าพนักงานก็เป็นความสุขหนึ่งของเขาตอนนี้เขาขอมีความสุขกับช่วงเวลานี้อีกสักพักซึ่งมินกยูก็รู้ดีว่ามันไม่ใช่แบบที่เขาพูดเลยและก็เป็นอีกครั้งที่แทซองบอกกับกรรมการจีฮุนว่าห้ามไปว่าอะไรฮันบยอนนะที่เขาไม่รับเล่นละครโลกของดวงดาวเดี๋ยวเขาจะหาเงินจากทางอื่นมาให้เองซึ่งฮันบยอนก็ยังคงไม่รู้ตัวอีกเช่นเคยว่าแทซองคอยแอบช่วยเธออยู่ตลอดในคืนนั้นแทซองที่นั่งดูทีวีก็ดันเปิดเจอช่องที่ถ่ายเด็กชาวแอฟริกาทำให้เขาคิดถึงและเป็นห่วงลูก้าเมื่อเขาเดินไปที่ห้องทำงานก็ดันไปชนเอกสารจนหล่นและสิ่งที่หล่นไปนั้นมันก็คือบทละครโลกของดวงดาวแล้วแทซองก็ได้ส่งข้อความไปถามฮันบยอนว่า ทำไมถึงอยากให้เขารับเล่นละครเรื่องนี้ เธอที่ง่วงนอนอยู่ก็พิมพ์ตอบไปว่า ก็แค่อยากรู้ พอตอบมาแบบนั้นเขาจึงตัดสินใจโทรไปหาเธอว่าเธออยากรู้อะไร เธอตอบว่าท่าทางการแสดงของนายในผลงานอื่นต่างก็จินตนาการได้ ฉันแค่อยากเห็นโลกของดวงดาวที่นักแสดงกงแทซองแสดงก็เท่านั้น พอใจหรือยัง เธอโวยวายบ่นเขาที่โทรมากวนตอนนอนและวางสายไป แต่พอเขาได้ยินที่เธอพูดมาแบบนี้ก็รู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก เขาหยิบรูปถ่ายที่มีเธอในวันที่ไปส่งเขาที่สนามบินแล้วพูดขึ้นมาว่าเขาจะทำให้เธออยากรู้สุดๆไปเลย และแทซองก็ทำการนั่งอ่านบทอย่างมุ่งมั่นตั้งใจทันที ฝั่งจินอูกับซอกอูที่มาถ่ายงานร่วมกัน ก็มักจะแข่งขันกันอยู่ตลอดไม่มีใครยอมใคร ไม่แพ้กับผู้จัดการของพวกเขาเลยที่พยายามทำทุกทางเพื่อให้ดาราของตัวเองได้บทนำ แต่ฝันก็ต้องสลายแพ็คคู่ เพราะข่าวประกาศออกมาแล้วว่ากงแทซองยืนยันแสดงละครของนักเขียนชินโฮยองจึงมานั่งดื่มระบายความเศร้ากับแทซู ที่ทุ่มเทแค่ไหนก็อดได้บทละครนี้ไป แต่ยุนซองนี่สิได้ผลงานไปเต็มๆ เพราะดาราที่เขาดูแลทั้งดาเฮกับแทซองได้รับเลือกเป็นพระเอกนางเอกในละครเรื่องนี้ ฮันบยอนทึ่งมากว่าเขาทำได้ยังไงกัน ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้บอกอะไรกับเธอก็ตาม แต่เราก็จะได้เห็นเบื้องหลังว่าเขาทุ่มเทเขียนจดหมายแนะนำดาเฮไปให้นักเขียนชินด้วยตัวเองงานนี้ดาเฮดีใจที่สุดเลยที่เธอจะได้ร่วมงานกับชายในฝันอย่างกงแทซอง ส่วนโฮยองที่กำลังจะไปหานักแสดงมาปั้นคนใหม่ที่ต่างจังหวัด ก็บังเอิญเจอเข้ากับยุนซอง เธอบอกกับเขาว่าฉันยังตามรุ่นพี่ไม่ทันเลยจริงๆ เขาแกล้งบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลย เรื่องแทซองกับดาเฮที่ได้รับเลือก แค่โชคดีต่างหาก แต่เธอคิดว่าเขาจะต้องทำอะไรบางอย่างแน่ๆ และบอกให้เขาคอยดูว่าเธอจะหากงแทซองคนที่สองมาตามรอยรุ่นพี่อย่างเขาให้ได้ ซึ่งเธอก็คิดไม่ผิดค่ะ หลายวันก่อนยุนซองได้นำบทละครไปวางไว้ตามจุดต่างๆในบ้านของแทซอง และกะว่าเขาจะต้องเห็นบทละครแน่ๆ และมันก็เป็นอย่างที่เราเห็นกันว่าแทซองได้อ่านบทละครจริงๆโฮยองที่มาดูการแคสติ้งนักแสดงหน้าใหม่ที่มหาวิทยาลัยศิลปะกีซัน แต่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่คน เธอก็ยังไม่เห็นใครที่พอจะมีแววนำไปปั้นต่อเป็นดาราระดับท็อปได้เลยสักคน เธอโทรคุยกับฮันบยอนว่ายังหานักแสดงที่ถูกใจไม่ได้ และในขณะเดียวกันนั้น เธอก็เล็งเห็นว่ามีกลุ่มเด็กผู้หญิงไปรุมกรีดผู้ชายอยู่คนหนึ่งที่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ ซึ่งหน้าตาของเขานั้นเรียกได้ว่าหล่อระดับตัวท็อปทำเอาสาวๆติดกันตรึมด้านกีบอมเพิ่งได้รับข้อความขอบคุณจากแฮปปี้ที่สัมภาษณ์ของเธอได้ลงพาดหัวข่าว กีบอมสัมผัสได้ถึงความน่ารักของแฮปปี้และเผอิญเห็นเธอเดินผ่านหน้ารถพอดี กีบอมจึงได้เดินตามเธอไป และก็ทำให้ได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของยายแฮปปี้ว่าที่จริงแล้วเธอแกล้งแอ๊บแบ๊วตามคำสั่งของประธานบริษัท แต่ตัวจริงของเธอนั้นเป็นคนที่หยาบคายแถมยังติดสูบบุหรี่อีก เล่นเอากีบอมขำไม่ไหวกับความจริงที่เธอได้รู้ ฮันบยอนที่ขับรถไปทำงานผ่านมาเจอกับป้ายรถเมล์ที่มีรูปแทซองได้ถูกทำลายไปตามคำขอของเธอ เมื่อมาถึงบริษัท ทนายโดก็มาจัดการตามกฎหมาย เรื่องที่มีผู้จัดการดาราขับรถชนป้ายโฆษณาของนักแสดงตัวเองจนพัง แต่โชคดีที่กงแทซองไม่ได้อยู่บนรถคันนั้นด้วย ยังดีที่เขาอ่านบทละครอยู่ทั้งคืน ไม่อย่างนั้นคงเป็นข่าวใหญ่น่าดู ฮันบยอนจึงถามยุนซองว่ามินกยูล่ะเป็นยังไงบ้าง และความจริงก็คือมินกยูตั้งใจขับรถชนป้ายโฆษณา เพราะว่าในรูปแทซองยิ้มมีความสุข แต่กลับไม่เคยยิ้มให้กับเขาเลยในชีวิตจริง เลยโกรธขึ้นมา แต่ว่ายุนซองก็ไม่ได้บอกความจริงนี้ออกไป เขากลับมานั่งคิดว่าจะหาผู้จัดการคนใหม่จากไหนดี จึงได้โทรไปหาแทซูว่าช่วยหาให้เขาได้ไหม แต่แทซูก็ไม่ว่างหาให้ เขาจึงโทรไปหาแทซอง และแทซองเองก็สะเทือนใจนิดนึงที่รู้ว่ามินกยูทำแบบนั้นลงไป ยุนซองบอกจะหาผู้จัดการคนใหม่ให้กับเขาต้องการอะไรไหม แทซองขอแค่คนที่ไม่ก่อเรื่องและขับรถเก่ง นั่นทำให้ยุนซองคิดออกแล้วว่าผู้จัดการคนใหม่คนนั้นเป็นใคร จองยอนเทพแห่งการขับขี่นั่นเอง เมื่อแทซองมาถึงบริษัทก็เข้ามาบอกกับฮันบยอนว่าที่เขารับเล่นละครไม่ใช่เพราะฟังเธอแล้วตัดสินใจเล่นนะ เธอบอกกับเขาว่านายอย่ามาที่บริษัทได้ไหม เธอไม่ชอบ เพราะนายส่งผลกระทบต่องานมาก เขาบอกกับเธอว่าก็อยากให้เธอไม่ชอบยังไงล่ะ และถามอย่างจริงจังว่าที่เธอให้เขาไปแอฟริกามีความสุขมากใช่ไหม เธอตอบไม่ใช่นายเองหรอที่ไปเอง เขาจึงถามเธอว่าทำไมไม่ติดต่อมาเลยสักครั้ง ทันใดนั้นทางทีม พี อาร์ ก็รู้ข่าวใหญ่มาว่าที่แทซองต้องไปแอฟริกาก็เป็นเพราะว่าฮันบยอน และพวกเธอยังได้เห็นรูปหลุดของทั้งคู่ว่อนเน็ตว่าพวกเขาเคยเป็นคู่รักชื่อดังแห่งมหาวิทยาลัยแฮซองอีกด้วย งานนี้จากคู่กัดกลายมาเป็นอดีตคู่รักกันนี่เอง แล้วเรื่องราวจะเกิดอะไรขึ้น มารอติดตามกันในตอนต่อไปกันได้เลย